น้องเติมลมยาง
เอาเท่าไหร่ดีพี่เบา
พี่มี20อ่ะ
ผมว่ามันต้อง30นะพี่
เฮ้ย ทำไมแพงจังอ่ะ
เออพี่ไม่รถกระบะต้อง30
พี่มี20
มัน4 ล้อต้อง30นี้
พี่มี20ไง
ไม่ใช่มันต้อง30
ก็พี่มี20
พี่เอาไงผมนี่มันต้อง30นี้
เอ้าร้านน้องแพงว่ะ
ไม่แพงนี่มันต้อง30
ก็พี่มี20จ้า
ไม่ใช่มัน4 ล้อมันต้อง 30 ล้อละ 30 มันจะ20ได้ไงพี่เบา
ก็พี่มี 20 น้องจะเอาไงอ่ะ ก็พี่มีแค่20ป่ะ
ยางพี่มันแฟบแล้วเนี่ย
เอ้า ก็ใช่พี่จะมาเติมลมยาง
ก็ผมเข้าใจนี่ผมจะเติมให้30
เอ้าก็พี่มี20
ไม่ใช่มันล้อละ30
เฮ้ยล้อ30แพงนะเนี่ย4 ล้อก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยพี่20มันก็แฟบนะ
เอ้า พี่มีแค่20ไงพี่มีแค่20น้องเอาไง
ผมบอก30นี่สุดยอดแล้วพี่
เฮ้ยแพงว่ะ
กำลังดีไม่แพงพี่มันล้อละ 30
แพง 20พี่ไปเติมร้านไหน10 บาทล้อ10 บาทเติมปั๊มฟรีด้วยเนี่ยน้อง
30โอ้โหพี่ผม30นี่ที่ปั๊มนี่ผมเติมไม่ฟรีเลย
เฮ้ย อะไรวะน้องอะไร30 30เนี่ย
ไม่
ฮะ
มันล้อละ30
มันแพงไป
30พี่
แพงแพง
ลดไม่ได้แล้ว30
แพงแพงมันแพงมากแพงมากเลย
30 พี่
เฮ้ย
มัน
พี่เอามาแค่20ไงพี่บอกพี่เอามาแค่20
30พี่30
พี่ต้องไปเติมน้ำมันอีกนะ
เข้าใจพี่แต่30มันต้องได้ 30มันลดไม่ได้
พี่ โอ้น้องพี่ขอ20 พอแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้พี่30
20
30
เฮ้ยพี่จะต้องเอาตังค์ไปเติมน้ำมันอีก
ผมเข้าใจพี่แต่30
น้ำมันพี่จะหมดแล้วเนี่ย
30พี่เชื่อผมดิ
พี่เอามาแค่20ไง
30
20
30
20พอ
ไม่ได้
20พอ
พี่20อะไรนี่
หมายถึง20 บาทนะเนาะ
ผมหมายถึง30ปอนด์นี่มันเติมฟรี
เอ้าเหรอ
หัวดอมึงนี่
ไง
บอกแล้วให้เติม30นี่